จุดเด่นของร้านเราก็คือก๋วยจั๊บหางหมู มีคนกินไปเรื่อยๆก็เออดีนี่ ทีนี้ก็เลยเป็นว่าสโลแกนก็คือต้องเป็นก๋วยจั๊บหางหมู รสชาติของเราคือกลางๆค่ะ ไม่เค็มไม่หวาน หนูก็จะกินเผ็ดเปรี้ยวก็หนูก็ปรุงเอง วัตถุดิบเราก็คือใช้แต่ของดีๆค่ะ เริ่มต้นก็สามสิบห้าเท่ากันหมดค่ะ ก็จะขายแพงกว่านี้มากก็กลัวคนจะแบบว่าจะเข้าไม่ถึงหรืออะไรแพงเงี้ย แบบได้ทุกรุ่นทุกชั้นกินได้หมด แม่ชื่อแม่อุ๊ดนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บหางหมูเฮียแก่ค่ะ จุดเริ่มต้นจากอาม่า อาม่าเขาจะหาบก๋วยจั๊บขายเลี้ยงลูกๆมาตอนเล็กๆอะค่ะ ทีนี้ก็เลยเป็นยึดเป็นอาชีพอะค่ะ ขายในหมู่บ้านนะคะ เด็กๆแถวๆนี้บ้างอะไรบ้างก็ก็พออยู่ได้อะค่ะ อาม่าเขาหาบขายไปทั่วตลาดบ้านโป่งอะค่ะ สักหกสิบกว่าปีได้ค่ะ เพราะว่ามันสามรุ่นแล้วนะคะ อันนี้ลูกชายนี่คือรุ่นที่สามค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่อาม่าค่ะ อาม่าทำแรกๆคือไม่เอาไม่มีใครเอาไม่รู้จักอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ค่ะ พอเวลามีคนกินไปเรื่อยๆก็ทีนี้ก็เออดีนี่อะไรอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทีนี้ก็เลยเป็นว่าสโลแกนก็คือต้องเป็นก๋วยจั๊บหางหมู แนะนำก็คือก๋วยจั๊บหางหมู คือมันมีก๋วยจั๊บอยู่แล้วค่ะ อาม่าคือทำก๋วยจั๊บอยู่แล้ว คนก็ติดก๋วยจั๊บมากกว่า แต่เราก็มีหลายหลายๆอย่าง หลายเมนูให้เลือกสรรได้ว่าเออคุณจะทานน้ำใส คุณจะทานน้ำข้น หรือว่าจะอะไรน้ำขาวน้ำดำอะไรค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติของเราคือกลางๆค่ะ ไม่เค็มไม่หวาน แบบว่าเหมือนเหมือนแกงจืดนะคะ หนูก็จะกินเผ็ดเปรี้ยวก็หนูก็ปรุงเอง ปรุงได้แบบว่าจะกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะหน่อย กินเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเหมือนแกงจืดอะค่ะ วัตถุดิบเราก็คือใช้แต่ของดีๆค่ะ ก็มีมีทั้งก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กน้ำ ต้มยำ ต้มส้ม บะหมี่ แล้วก็เกี๊ยว แล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะ บางคนไม่เอาหางหมูเลย เอาอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะ ได้ทุกอย่าง แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบ คุณจะเพิ่มลูกชิ้น เพิ่มไข่ เพิ่มหาง แล้วแต่ว่าว่าลูกค้านี่จะชอบเมนูไหนค่ะ เริ่มต้นก็สามสิบห้าเท่ากันหมดค่ะ แล้วก็ถ้าใส่ไข่ก็สี่สิบห้า แล้วทีนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆ แล้วแต่คือว่าลูกค้าเพิ่มเพิ่มอะไรก็ขึ้นตามอัตรา ก็จะขายแพงกว่านี้มากก็กลัวคนจะแบบว่าจะเข้าไม่ถึงหรืออะไรแพงเงี้ย แบบได้ทุกรุ่นทุกชั้นกินได้หมด ร้านก็จะอยู่ในซอยเทพการสามนะคะ เปิดวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะคะ เปิดเก้าโมงครึ่งอะค่ะ จนถึงเวลาปิดนี้ไม่แน่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด พัน หก หนึ่ง แปด ค่ะ ก็แวะมาทานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ